บะมาคามา
แปลว่าอะไร
ประชาเทศ
ภาษาเทศอะไร
เทศไทย
ใจที่ไหน ไหนครูสอนนะว่าไงมั่ง
บิงกะลาบะบิงกะลาบิ
แปลว่าอะไร
ประชาประเทศ
แปลว่าอะไร
แปลว่าประชาประเทศไทย
อืม ใช่เหรอ
เป็นต่างๆ ที่เป็น ชาประเทศรวมกัน
อืม ใช่เหรอ
หนูพูดถูกแล้วอ่ะแม่
อืม
ถ้าบิงกะลา ชี้ถ้าบิงกะลาชี้ มันต้องประชาเทศไทย รวมมาเครื่องชาประเทศ
อืม
นี่แน่ ถ้าบิงกะลาบิบิงกะลาบะ มันต้องเฉียง อัมปทา จะมาละแม่